สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ป้าเอียดก็พามาชมบอนสีเหมือนเดิมนะคะ ป้าเอียดก็มาคนเดียว อีกแล้วเพราะว่าปีไหนหัวไม่ว่างเลยช่วงนี้เพราะว่าต้องทำงานประจำป้าเอียดก็เลยมา ทำหน้าที่แทน วันนี้ป้าเอียดจะพามาชมบอนสีสายพันธุ์อะไรตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ป้าเอียดก็พามาชมบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ของบ้านป้าเอียดนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะสายพันธุ์ ของเขาเป็นสายพันธุ์ไก่ค่ะ เขามีชื่อว่า ไก่ตัวงามนะคะตัวนี้ ไก่ตัวงาม ก็งามส้มจือนะคะดู แต่มาดูอีกทีก็ดูไกลๆพี่เสื้อเลย นะ อู้ยาว อู้ของเขาจะยาว ใบก็ยาวเรียว กระดูกคอเป็นสี ออกชมพู ชมพูแดงๆก็มีเป็นเม็ดเกี้ยวๆ เม็ดใหญ่แต่ว่า ก็มีเม็ดใหญ่ เดี๋ยวก็ สีขาวมีสีขาวนิดๆช่วงตรงกลางใบนี้ ครบๆก็เป็นสีแดง สีแดงขอบเขียว นี่ก็มีขอบสีเขียว การก็เป็นสีเขียว การใช้ มองได้ชัดเหลือเป็นสีเขียว ก็มีหลายแบบนี่ตอนนี้ใบของเขาแก่แล้วก็จะเป็น สีแดง จุดสีแดง ลายเขียวใบนี้ตอนที่เขาแก่ใบก็จะแก่แล้ว ก็จะเป็นสีเขียวมีลายสีแดง ตรงกลาง แต่พอใบนี้ ก็เพิ่งออกมาก็จะมีเป็นจุดสีเขียว ปืนครอบๆข้างๆจะเป็นสีแดง ไม่เหมือนกันระหว่างสองใบนี้ ใบสีแก่แล้วใบนี้แก่แล้ว ถึงอีกใบหนึ่งยังเพิ่งแตกมาเลยใบนี้เพิ่งแตกยอดมา ตรงใบนี้สีของเขาจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาอยู่ในกอเดียวกัน ความช่วยที่แตกต่างระหว่างบอนสายพันธุ์เดียวกัน ในกอเดียวกันแต่ว่าก็จะมี สองสี ดูค่ะ อันนี้แดงลายจุดสีเขียวปืนแดง พอมาอีกตัวนี้ ก็จะมี เนี่ย ความแตกต่างของเขาไม่เหมือนกัน แต่ว่าต้นเดียวกัน ตอนนี้ใบแก่ ตอนนี้ใบยังอ่อน ตอนนี้โกนี้ก็ป้าเอียดมีอยู่3ต้น ไก่นี่ก็มีอยู่ไล่สายพันธุ์เหมือนกันนะคะตระกูลไก่ ก็ป้าเอียดก็มีอยู่ ไก่ราชาวดี ไก่สุดเสาห้วน แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ไก่ตัวงาม ของป้าเอียดมีอยู่3ตัว ป้าเอียดก็มีอยู่ไล่สายพันธุ์แล้วเหมือนกันป้าเอียดตอนนี้ก็เอามา สะสมไว้แล้วก็พยายามแยกหน่อเลี้ยงไว้ได้จำนวนมาก เพื่อจะได้แบ่งให้ คนที่เขาชอบ คนที่เขาต้องการ เดี๋ยวพอป้าเอียดแบ่งไว้ได้เยอะๆป้าเอียดก็จะมา ลงขายแต่ช่วงนี้ของป้าเอียดนั้นยังมีน้อย เพราะป้าเอียดเพิ่งได้ขยายพันธุ์ วันไหนป้าเอียดพร้อมที่จะขายป้าเอียดก็จะมาทำคลิป ลงขาย แต่ช่วงนี้ยังมีไม่มากตี ต้นไก่นี่ก็ ไก่ตัวงามนี่ก็ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยเหมือนกันส่วนมากของป้าเอียดก็จะมีราคาหลักร้อย ร้อยขึ้น นะ ป้าเอียดก็จะเลี้ยงบอนแบบบานๆ เลือกเลี้ยงบอนที่เลี้ยงง่ายๆบอนตู้ก็จะเลี้ยงยากเอาใจยาก ก็ดูแลยากด้วยแต่บอนแบบนี้บอนบานๆเลี้ยงง่าย แค่ดูแลยายเขาดินแห้ง ยายโดนแดดมากโดนฝนมากเอาพอดีพอดี แดดช่วงเช้าสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ล่ะฝนก็ยายโดนเยอะถ้าโดนฝนเยอะก็ ใบจะหนาว แล้วก็หัวก็จะหนาวด้วยรากจะไม่เดิน ลองสังเกตดูนะคะข้องใครถ้าว่าไม่แทงยอดไม่ออกไม่แทงหน่อมาเลยให้ดูเลยขุดมาดูว่า รากก็เดินไม้ หัวก็เป็นอย่างไงแต่ถ้าขุดมาแล้วรากก็ไม่เดินก็ให้เอา หัวนั่นแหละมาล้างให้สะอาดแล้วก็ไปปลูกในดินไหมอย่าเอาดินเดิมมาปลูก ให้เอามาปลูกในดินไหมเลย แต่ว่าต้องล้างหัวสะอาดก่อนใบไม่ต้องตัดทิ้งปลูกได้เลย แต่ลองรู้นะคะเพราะว่าของป้าเอียดเจอมาแล้ว ป้าเอียดว่าทำไมมันไม่โตรักตี ป้าเอียดลองขุดมา พอเล่อ้าว รากไม่เดิน น่าจะเป็นเพราะดินชื้นมากเกินไป ก็ทำให้รากหนาว เสียหายได้เราปลูกบอนเราเลี้ยงบอนเราต้องใส่ใจด้วยเราต้องดูแลด้วย ถ้าเพียงแต่ปลูก ตามกระแสปลูกตาม เพื่อนก็ปลูกเห็นว่าสวยงามก็ไม่ได้เหมือนกันเราต้องใส่ใจ ไม่ว่าต้นไม้อะไรก็ตามถ้าเราปลูกแล้วเราใส่ใจเรารักก็จะเจริญเติบโตให้เราได้ชื่นชม เนี่ยป้าเอียดก็มาฝากวันนี้นะคะ ไก่ตัวงาม สำหรับคลิปนี้ป้าเอียดก็พามาชมแค่นี้นะคะ วันนี้ป้าเอียดพามาชมไก่ตัวงาม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พี่นายหัวยาและป้าเอียดได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่นายหัวยาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ขอบคุณมากค่ะ บาย